High Pressure Plunger Pump นะครับ เป็นปั๊มฉีดน้ำแรงดันนะครับ ชุดนี้ได้มา สาม ตัว เดี๋ยวดูตัวแรกนะครับอาริมิสุนะครับ ตัวนี้ pressure ร้อยบาร์นะครับ น้ำอยู่ที่ร้อยลิตรต่อนาทีนะฮะ นี่มาเป็นตัวเปล่านะครับ ไม่มีมอเตอร์นะฮะ ถัดมาตัวด้านขวานี้นะครับ สีน้ำเงินนี้ วัตเวิร์ดนะครับ ป้ายเพจหายไปนะครับ แต่ว่าคาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ราวๆสามร้อยถึงห้าร้อยบาร์นะครับ นี่ฮะ ตัวนี้ก็เป็นตัวเปล่านะครับ มาที่ตัวสุดท้ายครับ ตัวนี้เป็น Interpro นะครับ ของอิตาลีนะครับ เครื่องยนต์นะฮะ ขนาดแรงดันตัวนี้ สองร้อย บาร์นะครับ ติดเครื่องยนต์ดีเซลมานะครับ เดี๋ยวลองติดเครื่องให้ดูนะครับนี่ฮะ เครื่องยนต์ทำงานปั๊มวิ่งหมุนปกตินะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นระบบน้ำร้อนด้วยนะครับ ฉีดล้างโรงงานนะครับ พวกเคมีสารเคมีต่างๆได้เลยนะฮะ อ่ะ นี่นะครับเป็นปั๊ม High Pressure ทั้ง สาม ตัวนะครับ ก็ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ Official Line ของทางร้าน เอส ไอ เค พี เอส ดอท แมชชีน นะครับ